สวัสดีครับ มาเจอผมอีกแล้วนะครับ วันนี้มาด้วยกันนะครับ3คันผมชื่อตองหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ ยืนอยู่นะครับ ต้องพูดประจำนะครับ ว่ายืนอยู่ที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ ตั้งอยู่บนถนนเส้นกาญจนาภิเษก <laughs> นะครับมาจากฝั่ง พระราม2นะครับ เราต้องขับมานะครับ เข้าเส้นกาญจนาก่อนนะครับ ที่จะไปบางแคนะครับ อยู่เลนซ้ายสุด เลยแยกบางบอนมาประมาณสักกิโลกว่าๆนะครับ ก็จะเจอกับ เต็นท์กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ ติดกับ ศูนย์เปลี่ยนยางคอกเพชรนะครับ ถ้าเกิดว่ามาจาก เนติบัณฑิตนะครับ หรือมาจากบางบัวทองวิ่งเลนกลางนะครับ ท่านลูกค้าครับพยายามมองป้ายคำว่าพระราม2วิ่งเลนกลางมุ่งหน้ามาพระราม2นะครับ จะข้ามสะพานข้ามแยกเพชรเกษมนะครับเดอะมอลล์บางแคอยู่ซ้ายมือนะ แล้วก็เจอสะพานกลับรถกลับมาแรกนะครับกลับรถเลยนะเต็นท์อยู่โชว์รูมอยู่ตีนสะพานนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ใครที่กำลังมองหารถตู้นะครับ อย่าคิดว่ามีเยอะนะครับ ท่านลูกค้าครับ ถ้าช้าช้าชะล่าใจเดี๋ยวของที่มันมีเยอะนะครับ เพราะมันเป็นสินค้าที่ขายดีอันดับต้นๆนะครับ ของโชว์รูมนะครับ พวกเกี่ยวกับรถตู้นะครับ ส่งของโลจิสติกนะครับต่างๆ ใครจะไปทำ จอต้องจอโจกนะครับ ใครจะไป ขนของนะครับ หรือเพิ่งซื้อไปทำนะครับ เกี่ยวกับเอาไปทำดัดแปลงนะครับ ไว้นอนนะครับ ชอบออกป่านะครับ เป็นรถบ้านนะครับ ชอบเที่ยวนะครับ แล้วก็ใส่แหลกข้างบนนะครับ มีพวกเรือแคนูนะครับ มีกระเป๋า มี เต็นท์นะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ ใส่อุปกรณ์ที่ สามารถไม่ต้องโดนน้ำนะครับ ใส่ข้างในนะครับ สบายๆขับรถชิวๆก็คือ 3,000 แบบประหยัดน้ำมันนะครับ ก็ไม่ได้สิ้นเปลืองเกินไป แถม นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่คือรถตู้ทั้ง3คัน ที่เอามาวันนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับ สัก10 วินาทีได้ไหมครับ ลูกค้าครับ เดี๋ยวไปกดไลค์กดแชร์นิดนึงนะครับ ระหว่างนี้ก็ให้ดูก่อนนะครับ หน้าตา3คันเหมือนกันหมดนะครับ เหมือนกันหมด เดี๋ยวบอกราคาปี 2014 นะครับ ปี 2014 ดูก่อนนะครับ แล้วก็ ดูป้ายนะครับ ช่องทางการติดต่อของกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ นี่นะครับ ใครที่สนใจรถรุ่นนี้นะครับ สามารถติดต่อผมมาได้นะครับตองหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับ นี่นะครับหลายช่องทางนะครับที่ติดต่อเข้ามานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอเริ่มที่คันไหนดีนะครับ เริ่มที่คันไหนดีนะครับ ผมให้ดูคัน มาจากริมเลยดีกว่า นะครับ มาจากริมเลยดีกว่านะครับ ดูไฟหน้าก่อนนะครับ ลูกค้าครับที่เห็นเป็นสีนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับ เขียนเขาเรียกว่า สีแบบล้างออกได้นะครับเขียนหน้ากระจกนะครับว่าฟรีดงฟรีดาวผ่อนเดือนเท่าไหร่ นะครับนี่นะครับรอยขูดออก นะครับนี่คือสีที่ว่าเขียนหน้ากระจกเฉยๆนะครับไม่ต้องตกใจ เอาไปเลยครับ ปี 2014 นะครับปี 2014 429,000 บาท 429,000 บาทถ้าอยากได้เงื่อนไขแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษดอกเบี้ยพิเศษโทรหาผมตองหนึ่ง นะครับพูดไม่ได้นะครับนะที่นี้นะครับผมได้โปรโมชั่นคนเดียวนะครับสำหรับไฟแนนซ์โทรมาหาผมไม่มีคำว่าผิดหวังครับลูกค้าครับไม่มีอะไรเหมือนชาวบ้านแน่นอน นะครับก็ ดูได้เลยนะครับหน้าตาเขาที่ผมเดินไปเดินมาไม่ใช่ทำไมคือจริงๆแล้วผมอยากจะไลฟ์คันเดียวนี่แหละแต่อยากจะเอามาพ่วงว่ามันของมันมี อยากจะมาเรียงกันสัก20คัน30คันพื้นมันไม่พอพื้นที่ไม่พอ นะครับเดี๋ยวเราจะไปชนรถ คันอื่นเขานะครับ ฝากไปถึงตอนค่ำนะครับเดี๋ยวต้องเจอผมอีกนะครับเดี๋ยวผมจะไล่รถตู้เย็นสวยๆท่านลูกค้าดูแต่ตอนนี้เอาตู้ทึบไปก่อน นะตู้ทึบไปก่อน ปี 2014 นะครับ 429,000 บาทกู้ไปนั้นได้เต็มผ่อนแค่ 8,000 ถึง 9,000 บาท แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกปีผ่อนครับผม นะครับเป็นหน้ากันดั้มนะครับ2ชั้นแล้วนะครับตัวนี้ นะครับได้ยินชัดนะ ชัดไหมครับ ชัดไหมครับ ชัดนะครับนี่นะครับเป็นรถสีขาวนะครับรถคันนี้นะครับเป็นรถป้ายเขียวหลายคนบอกว่าตรงหนึ่งครับถ้ากับผมถ้าพี่ ถ้าหนู จะเอาไปทำเป็นรถป้ายฟ้าได้ไหมเปลี่ยนเป็นประเภท จะไปจกกระจกจะไปติดแอร์ใส่เบาะรัก3แถว ได้ไหมครับเพราะหนูหารถที่มันเป็นป้ายฟ้ามันปีประมาณนี้มัน 5-6 แสน นะครับ 5-6 แสนหนูเอาไปทำก็เต็มที่แล้วก็ประมาณ 3-4 หมื่น 50,000 หนูมีพักพวกอยู่ ได้ไหมครับได้ครับเปลี่ยนประเภทได้ ป้ายฟ้าเปลี่ยนเป็นประเทศป้ายเขียวบรรทุกได้ไหมได้ครับ ภาษีก็แตกต่างกันนี้ก็อยู่ประมาณ 800-900 บาท ป้ายฟ้านะครับรถนั่งก็ประมาณ 1,900 บาทนะครับไม่แพง หลายคนเข้าใจว่ารถตู้มันจ่ายแพงไม่ได้แพงนะ4ประตูโคตรแพงครับลูกค้าครับนะมาดูต่อ ว้าว ใหม่มากนะครับ มันใหม่จริงๆตกใจนะครับถ้าเกิดเปิดไปไม่ใหม่นี่ผมแย่เลยนะมาดูครับมาดู นะครับมาดูตั้งแต่ประขอบประตูนะครับแผงข้างนะครับตัวนี้เป็นมือหมุนเพราะ มันไม่ใช่ตัว GL มันเป็นโคนิมี่นะครับดูตามทรงตามซอกนะครับใหม่หมดนะลูกค้าครับ คันนี้ผมบอกได้เลยนะว่าสภาพโอเคนะครับ ไมล์ก็ไม่ได้เยอะจนเกินไปนะครับได้เครื่อง 3,000 เกียร์ธรรมดา นะครับขายให้เลยนะครับในราคา 429,000 บาท ส่วนข้างหลัง หลายคนบอกว่ามันปูตีนตะขาบมา ตัวนี้มันใช้บนรถเมล์ผมต้องแจ้งแบบนี้ครับลูกค้าครับดูมันหนามาก ไม่ใช่อันบางๆนะ หนามากนะครับ ก็ ความหนาประมาณนี้ นะครับ ความหนาประมาณนี้นะครับ สามารถทนแรงเสียดสีทนน้ำหนัก นะครับ ไม่บางไม่ฉีกขาดนะครับ และก็ไม่ทำให้พื้นของท้องรถนะครับ เป็นริ้วเป็นรอยนะครับ แล้วก็บุไว้ข้างๆนะครับ เพื่อในการขนลงขนของได้ง่ายดายขึ้นนะครับ แล้วก็เจาะกระจกเอาไว้นะครับ ข้างหลังนะครับเผื่อบางทีอยากคุยกับคนข้างหลังในไอ้นี่ยกตัวอย่างนะครับเผื่อเวลาขึ้นของ สตาร์ทเครื่องไว้ เปิดกระจกนะครับแอร์เขาเข้ามาข้างหลังได้นะครับท่านลูกค้าครับ แล้วดูนะครับรอยต่างๆนี่เป็นคน ให้รื้อออกเอง ให้ลูกค้าเห็นนะครับว่าเดิมๆเป็นแบบนี้นะครับไม่มีนะครับไปชนไปเบียดไปก๊อปปี้มาจากที่ไหน <coughs> แล้วก็รถตู้นะครับพวกนี้ข้างหลังนะครับจะมองเห็นเป็นตู้ทึบก็จริงจะมองเห็นเป็นกระจกแต่เป็น ลายนะครับตะข่ายเหล็กอยู่ข้างในนะครับอีกชั้นหนึ่งเพื่อความปลอดภัยและแข็งแรงนะครับบางคนอาจจะพอเห็นนะครับ ทุบกระจกนะครับเอาของข้างใน ไม่ได้นะครับมันใส่ตะแกรงเหล็กไว้อยู่นะครับข้างในใส่ตะแกรงเหล็กไว้อยู่นะครับ แล้วก็พื้นนะครับ หนาคงทนแข็งแรงวัสดุนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าไปปูเองก็เป็นหมื่นนะตัวนี้ ไปปูเองก็มันเป็นหมื่นนะแล้วก็มี ตะขอเกี่ยวเชือกมาให้นะครับไว้รั้งของมัดของขึ้นลงมอไซค์นะครับได้หมดหรือใครจะขนอะไรก็แล้วแต่เพราะมันเป็นรถตู้อเนกประสงค์ใช้อะไรก็ได้ที่เราอยากจะขนนะครับที่มันเอาเข้ารถได้นะครับลูกค้าครับ เดี๋ยวลูกค้าบอกว่าผมจะเอาไปขนช้างได้ไหมครับเข้ารถไม่ได้นะครับลูกค้าครับเอาที่เข้ารถได้กันก็พอ นะแล้วหลายคนอ้อไปวิ่งร่วมวิ่งกตัญญูนะครับโปรเจกเติ้งนะครับวิ่งขนศพนะครับวิ่ง ต่างๆนะครับเกี่ยวกับรถที่ต้องใช้ความคล่องแคล่วนะครับในตัวเมืองใหญ่ๆนะครับแบบกรุงเทพนะแล้วก็อัตราเครื่องแรงนะครับ น้ำมันก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่นะครับช่วงลงช่วงล่างดีนะครับนิ่มทำความเร็วได้ดีนะครับคันนี้ก็แนะนำ นะครับไปนะครับไปดูต่อ นะครับเราก็จะเปิดให้ดูนะครับว่าทุกคันที่ผมเอามาให้ดูนะครับมันเหมือนกันหมดนะครับตัวนี้ก็แสงสว่างเข้ามาดูเราก็ได้ให้เห็นความสวยงามของพื้นนะครับอลูมิเนียมนะครับตีนตะขาบตัวนี้ว่าสวยๆปูมาอย่างดีนะครับใช้ของวัสดุเกรดดีครับท่านลูกค้าครับ นะก็ถือว่าท่านได้ไปเป็นหมื่นนะครับเกี่ยวกับ พื้นนะครับใช้ทำงานได้เลยนะครับไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่ม ไม่ต้องให้สับสนนะครับสบายสบาย นะครับมาดูนะครับข้างลงข้างหน้านะครับเหมือนกันหมดนะครับและอีกอย่างหนึ่งสามารถกู้ไฟแนนซ์ได้เต็ม กู้เต็มไม่ว่านะครับลูกค้าที่มีเคหรือไม่มีเคไม่สำคัญเอามาเลยนะครับกู้ได้เต็มหมด นะครับสามารถกู้ได้เต็มหมดนะครับไม่มีประวัติก็กู้ได้เต็ม นะครับกับรถตู้ปี 2014 เครื่องยนต์ 3,000 ดีเซล และก็ผ่อนอยู่เดือนประมาณ 8-9,000 บาทครับลูกค้าครับทุกอาชีพออกได้ได้อะไรจากคันนี้1นะครับถ้าท่านอยากได้ขนของท่านได้ความพร้อมไม่ต้องไปทำอะไรนะครับภายในปูไม่เรียบร้อยระบบเครื่องยนต์ระบบเกียร์เซ็ตไม่หมดแล้วราคาก็โดนใจแถมจัดไฟแนนซ์ยังได้เต็มนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถก็ได้นะครับ ได้กับรถตู้ใช้สอยนะครับรถตู้อเนกประสงค์ท่านมีแต่ได้กับได้หากันมาให้แล้วนะครับของที่สอบถามกันมาเยอะเหลือเกินสำหรับรถตู้ พวก หลังคาเตี้ยปิ๊บเล็กนะครับใครจะไปใส่อะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะ ไปติดแอร์นะครับใส่ผักนะครับรักษาอุณหภูมิก็ได้นะครับส่วนนะครับทุกคันเหมือนกันหมดนะครับทุกคันเหมือนกันหมดเดี๋ยวดูคันนี้ก่อนนะครับวนให้ดูก่อน คันนี้นะครับบอกได้เลย เปิดดูได้เลย ทำไมนะครับคันนี้ผมถึงเปิดหลังนะครับบอกได้เลยนะครับใครที่ดูคลิปนี้นะครับนะช้าๆชัดๆไม่ต้องบอกนะไม่ก็อยู่ประมาณแสนต้นนะครับราคาเท่ากันหมดแต่คันนี้ที่ไม่พาให้ดู นะครับมาครับ อ่ะให้ซูมเลยครับเลขไมล์ ให้ดูเลขไมล์เลยครับคันนี้เข้าไปใกล้ๆครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับผมบอกได้เลยนะครับเลขไมล์นะครับ 84,000 โล นะ 84,000 โลนะครับ1ใน 3 คันนี้นะครับมีไมล์ 84,000 โลคือคันนี้ ปี 2014 นะครับ 35 39 84,000 โลนะครับถือว่าไม่บอกกันแล้วนะครับเท่ากันหมดราคา 429,000 บาท นะครับ 429,000 บาทนะครับแต่หนึ่งในนี้นะครับเรามีอยู่คันหนึ่งไม่ถึงแสน บอกไปแล้วนะครับคันไหนราคาเท่ากันเข้ามาดูกันได้นะครับท่านลูกค้าครับ วันนี้นะครับถ้าท่านซื้อผมจากผมมีอะไรให้ท่านแน่นอนโทรหาผมนะ จับนิ้วนะครับไม่ใช่ทำไมเขินนะโทรหาผม ไม่ใช่บีบบังคับแต่ถ้าท่าน โทรหาใครก็ได้บอกว่าขอสายน้องตองหนึ่งที่มันยืนอยู่3คันเนี้ย และจะได้สิทธิพิเศษนะครับมากกว่าคนอื่นแน่นอน ซื้อรถกับกฤษฎากู๊ดคาร์ท่านได้อยู่แล้วนะครับแต่ซื้อผมท่านยิ่งได้เข้าไปอีกนะครับวันนี้นะครับผมตองหนึ่งนะครับต้องขอฝากรถตู้นะครับ Hiace หลังคาเตี้ยปี 2014 ทั้ง 3 คันนี้ ในราคา 429,000 บาท กู้ไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผ่อนอยู่ประมาณ 8-9,000 บาท ลูกค้าต่างจังหวัดก็สามารถนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ นะครับจัดไฟแนนซ์เสร็จปุ๊บทำยังไงครับลูกค้าครับไม่ต้องตกใจนะครับไม่ต้องมากรุงเทพไม่ต้องมาเสี่ยงโรคภัยต่างๆเราจะทำการอบพ่นฆ่าเชื้อนะครับด้วยน้ำยาพอกซิเจนนะครับ อบโอโซนต่างๆให้เชื้อโรคมันหมดไปและนำไปส่งถึงหน้าบ้านอย่างปลอดภัยที่สุดนะครับและก็ต้องประทับใจถึงหน้าบ้านแบบฟรีทั่วประเทศไทย นะครับสำหรับน้องตองหนึ่งนะครับขอฝากนะครับรถตู้ใช้งานนะครับโทรเข้ามาปรึกษานะครับใครอยากได้นะครับ ต้องมาคุยกันนะครับลูกค้าครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับผมตองหนึ่งกฤษฎากู๊ดคาร์เบอร์โทรศัพท์ 0868656996 ยินดีนะครับให้คำปรึกษาลูกค้า ทุกท่านนะครับวันนี้ก่อนจากไปนะครับขอฝากหน่อยครับ เพจ Facebook นะครับกฤษฎากู๊ดคาร์นะครับเพจ Facebook กฤษฎากู๊ดคาร์นะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ Instagram นะครับ Line แอดนะครับ YouTube นะครับก็พิมพ์คำว่ากฤษฎากู๊ดคาร์นะครับพิมพ์คำว่ากฤษฎากู๊ดคาร์เพื่ออะไรครับกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ทวิตเตอร์ นะครับแล้วก็ทวิตเตอร์นะครับก็กดติดต่อกันมาได้นะครับเพราะเรามีหลายช่องทางแล้วก็เว็บไซต์ต่างๆที่เกี่ยวเรื่องรถ นะครับที่เกี่ยวเรื่องรถของกฤษฎากู๊ดคาร์เข้าออกนะครับสลับผลัดเปลี่ยนกันไปนะครับ เรามีที่ปรึกษาฝ่ายขายทุกท่านทุกคนที่นี่นะครับเต็มใจให้คำปรึกษาทุกคนนะครับและก็นะครับและก็นะ สำหรับผมนะครับใครโทรก็ อยากได้อะไรนะครับขอกันนะครับ 0868656996 ต้องทิ้งด้วยตู้ Hiace ปี 2014 429,000 บาท 429,000 บาทครับสวัสดีครับ